เมนูผัดผักกันนะคะ ผัดผัก วันนี้ผักมาไกลนะ ผัดผักฮ่องกงเลยนะจะบอกให้ ผักมาจากฮ่องกงเลยนะ ขอบคุณหลายๆนะคะ นี่นะคะ ลูกสุดท้ายนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ผ่าครึ่ง แล้วก็ตัดสี่นะคะ ตัดกลาง อืม เสร็จแล้วหนึ่ง หนึ่งคือหนึ่งหวีพออีกอันนึงเอาเก็บไว้ก่อน เอาแค่นี้พอเดี๋ยวจะกินด้วยหมด แค่นี้ก็เยอะนะ เดี๋ยวจะถึงอะไรนะ หน้าลอยกระทงละ ลอยกระทงใครไปลอยที่ไหน คิดหรือยังคะ เราจะไปลอยกระทงที่ไหนดี ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณแม่ไก่นะคะ ความลับในใจ สวัสดีค่ะ คุณอนุสรณ์สวัสดีค่ะ ความลับในใจ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ อ่านแต่ชื่อ <laughs> จะอ่านย้อนไปย้อนมาขอโทษขออภัยนะคะ นี่นะคะ คอมเมนต์มันไม่วิ่งต้องเอามือเลื่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณทำแหลก สวัสดีนะคะ นี่นะคะ บ้านนี้ก็ทำแหลกนะคะทำทุกอย่างนะคะ ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนก็ไปจับไม้จับมือกันได้นะคะ Hello my friend thank you so much นะคะ คนภาษาอังกฤษนะคะ O M W I L D L I F E นะคะ thank you so much thank you so much นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่กาแฟสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้พามากินนี่นะคะ เมนูหวานนะคะ เมนูหวานเราทำเมนูหวานก่อนเดี๋ยวจะเราจะไปทำเมนูของคาวแล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ ใครว่างอยู่รอกินข้าวกันได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีมากๆเลยที่แวะมาเที่ยวบ้านแล้วก็มากินข้าวมาเที่ยวเล่นกันได้นะคะ คุณทำแหลกก็สวัสดีพี่กาแฟนะคะ แม่ไก่สวัสดีค่ะ แม่ไก่ก็สวัสดีคุณทำแหลกนะคะ สวัสดีคุณอนุสรณ์จากน้องดานะคะ เดี๋ยวนะคะ จะอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยได้นะคะ จะขอทักรายชื่อนะคะทำแหลกนี่เธอพูดเธอ bye bye อย่างเดียวเลยใช่ไหมเธอทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เอาปูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาปู ขอบคุณนะคะ ผมไม่มีคู่ลอย กลัวกระทงหลงทาง เอาเอาเอานี่ เอาเชือกผูกไว้ <laughs> มันจะได้ไม่หลงไปไหน มันจะอยู่กับเรานี่แหละ <laughs> คุณทำแหลกก็สวัสดีคนภาษาอังกฤษนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลนะคะ จากทำแหลกนะคะ เอ่อ ใครจะเอาประแจบอกนะ คุณนาราสวัสดีค่ะ คุณนาราฟามิลี่นะคะ ใครว่างๆก็ไปส่งกำลังใจคุณนาราได้นะคะ ก็จะขึ้นไลฟ์อยู่ เก๋ไม่ได้ไปหาพี่เขานานละ นี่ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้นะคะ ตอนนี้ โอ้ยมันจะเดือดมากเกินไป <laughs> เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ มัวแต่อ่านคอมเมนต์ ไม่เอาครับ บ้านไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มี <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณนารา ยินดีต้อนรับนะคะ นี่นะมาขอชิม เอ่อเขาเรียกอะไรนะ <laughs> โอ้ยไม่เป็นคนยังไงเนี่ย นึกไม่ออกก็ทีทำกล้วยบวชชีก็นึกไม่ออกนะคะ นี่นะคะ ขอชิมน้ำนิดนึงนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ มาชิมน้ำด้วยกันนะคะ น้ำกล้วยบวชชีนะคะ อือหือ สุดยอด หวานมันเค็มนะ มันจะมีรสเค็มๆนิดนึงถึงจะอร่อย อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปิดฝาไว้นะคะ แล้วเรามาทำเมนูผัดผักกันนะคะ อย่าเพิ่งหนีนะคะ อย่าเพิ่งหนีนะคะ <laughs> บ้านก็จะรกนิดนึง อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ ขอล้างมีดหน่อยนะคะ ล้างมีดหน่อย เดี๋ยวเราไปหั่นผักกันนะคะ ผักก็ไม่ต้องหั่นมาก เพราะว่ามัน มัน มันนิ่มอยู่ เสียงจะดัง <laughs> ก็ลองป้องแป้งนิดนึงนะคะ <laughs> อืม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นเมนู ของข้าว